วันนี้พ่อโจนำมาเองเลย ถือว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ วิถีชีวิตของคนเรามันต่างกันนะครับ แต่หลายท่านอยากให้กลับมาวันนี้มาแล้ว ตามคำขอมาด้วยใจ เดี๋ยวสักครู่จะสัมภาษณ์บนเวที เดินขึ้นมาบนเวทีแล้วขอเสียงปรบมือสาวน้อยลำเพลินบาร์บี้ก้อยชลินีลำเพลินโชว์
ขวาไปขวาไปขวาไป
มาแล้วครับมาแล้วครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับก้อยชาลินีเพชรบ้านแพงและก็ลำเพลินโชว์ครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ตื่นเต้นหลาย ค่ะ ดีใจหลายค่ะวันนี้ได้กลับมาสู่บ้านหลังเก่านะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราวันนี้นะคะน้องก้อยดีใจหลายแล้วก็ขอบคุณบอสโจนะคะสอนุชแล้วก็เฮียหน่อยนะคะที่เปิดโอกาสให้น้องก้อยได้มายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะจักสิว่าจังไดหนูตื่นเต้นค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นะเด้อค่ะ
ดีใจบ่พี่น้องดีใจบ่ครับบอกยังหลายเลยนะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกๆเจ้าภาพ100 กว่าคิวงานนะครับมื้อนี้พี่น้องได้เห็นนะครับเวทีอีกเวทีหนึ่งภายใต้แบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ดีใจหลายแล้วก็พิเศษสุดเลยน้องว่ามามื้อนี้เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้ผมดีใจและภูมิใจตื่นเต้นสุดๆในวันนี้ครับบอกอย่างไรครับน้องก้อยมีงานต่อครับมื้อนี้เป็นมือเปิดตัวแล้วก็เปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่31สิงหาคมน้องก้อยจะเต็มที่บนเวทีนั้นกับผลงานเพลงนี้ที่นุ่มโจสร้างให้ครับ20 กว่าล้านวิวผัวนอกสมรสครับ
เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้าบ่เคยเป็นสองรองไผแต่ในวันนี้ได้ทำหน้าที่ห้องให้มือเมียอยู่ว่าน้อ อกใจ สิให้น้องอยู่จังใด
ศิลปินตัวจริงเสียงจริงครับ ก้อยชลินีเพชรบ้านแพง
เมียน้องสมรสลองใดลองซอยกันเด้อ ยังทำใจบ่ได้ดอกสิให้น้องถอยออกมา ตลอดเวลาที่ฮักกันก็มีแต่อ้ายผู้เดียวอย่าเอิ้นน้องว่าชู้ก็ย้อนโมโหเลยมาข้องเกี่ยว ซื่อตรงจนเบิดทางเลี้ยวหลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี น้องทำหน้าที่ศรีภรรยาเหมือนเขาทุกอย่าง ที่ตาว่าน้องมาลังคนในทะเบียนสมรส อ้ายตัวว่าโสดโลทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเข้ามานอกใจ จนที่บ้านเกิดที่สา สวง เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้าบ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ใจวันนี้ได้ทำหน้าที่ห้องไห้เมื่อเมียอ้ายฮู้ว่านอกใจ สิให้น้องอยู่จังใด ดีใจหลายค่ะบอกบ่ออกตื่นเต้น น้องทำหน้าที่ศรีภรรยาเหมือนเขาทุกอย่าง ที่ตาว่าน้องมาลังคนในทะเบียนสมรส อ้ายตัวว่าโสดโลทรยศคนนอนข้างกายลักล เขามานอกใจ คนไทยบ้านเอิ้นผู้สาวสัว เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องไห้ เมื่อเมียอ้ายฮู้ว่านอกใจ สิให้น้องอยู่จั่งใด เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องไห้ เมื่อเมียอ้ายฮู้ว่านอกใจ สิให้น้องอยู่จั่งใด
ปรบมือรับขวัญให้น้องก้อย ชลินีนะครับพี่น้องครับ
สวัสดีทีมงานแม่ๆ บ้านฮักไอวัดศิวดลเด้อค่ะ
พี่น้องขนลุกคือข่อยวะครับ แต่ผมอยู่ตั้งหันผมยังขนลุกเด้ คิดฮอดบรรยากาศเด้เนาะ อีพ่อข่อยวะ อ่ะ นะครับ อันนี้นะครับ จากผู้ใจดีนะฮะ เสื้ออีหล่านะครับนี่ อันนี้แจกฟรีนะครับ นี่เป็นของขวัญนะครับ น่ารักมากเลย วันนี้ก้อยชลินีมีงานต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
เจ้าภาพเป็นตาจ้างบ่ครับ เป็นตาจ้างบ่ นางเอกเอาได้นี่ สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้บ่นี่ ทั้งสาวน้อยหนึ่ง สาวน้อยสอง มากองอยู่นี่เบิดแล้วบ่นี่ นางเอกพระเอกเฮา เอาน้องก้อยบอกความสุขต่อเลย
ม่วนกันต่อค่ะ
ซ่องใส่เงินก็ได้ เข้ากลุ่มได้เลยครับ ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มนะครับ หน้างานท้องฟ้าสดใสไม่มีฝนนะครับ พี่น้องครับ เดินทางมาบ้านแพงเลย วันนี้เลิก 7 โมงเช้านะครับ
มนต์เสียงสอนลี สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง เซอร์ไพรส์บ่ หนุ่มใดหนอส่งเสียงซอมาเคล้าคลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ ค ลสี สอ
มาก่อนมวนก่อน อิจฉาผู้ซื้อบัตรอิจฉาผู้เข้ามาในกลุ่มอิจฉาผู้บ้านนางมังอยู่ในงานมาก่อนมวนก่อนฟ้อนพี่น้องฟ้อน
อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนหลงมนละเสียงซอเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดก็เสียส่งตามลม อยากแน่ละอยากมาเห็นอาคนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอซีซอปากลม แววแต่เสียงไอซีซอปากลมอยากขออยากชมละคือจะเป็นบุญตาคนคอยท่าก็ลงบนเวทีคนคอยท่าก็ลงบนเวทีเคลื่อนง่ายก็ดีค่ะซอไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนน้ำจังนึงอย่ามาเป็นผู้ลงห่วงน้ำแต่เจ้าสาวไรบ้านก็ถือกันเนอพี่สาวไรบ้านก็ถือกันเนอพี่สองบุญสองพี่ค่ะซอไอบ่ทั้งอังเรือห่างตั้งใจเตือนหันหันยานบ่เป็นอันกินกวางน้ำซอไอ ปัจจัยละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอี ลับลายลายเฮาแท้พี่ จับสายลายเฮาแท้พี่จากแม่นอายสีหวานดีแท้ นอ ซอเอ้ยน้องลงมนละเสียงเจ้า อยากแท้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ มาไว้อ่อนๆละสีซอก อ่อนเสียงโซอ่อนยำนอนยำนางเสียงโซอ่อนยำนอนยำนางมาเป็นบางครั้งบางยามไอ้บอสีต่อแม่พี่สีทรงตำลงต่อแม่พี่สีทรงตำลงหัวใจคนรอเสียงซอเสียง ซองซอ นอเสียงซึ้ง ชีวิตเมียเช่าจ้า อยากเอิ้นอายว่าหลายใจค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ หนูบ่ค่อยเห็นปานใด ขอบคุณค่ะ
มาเลยพี่น้องครับบ้านแพงฟ้าสว่างบ่มีฝนครับ
ลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำมาอ่อยใจ เห็นหน้าว่าฮักเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอายละยานว่าใจบ่ใจ เว้าหลายเดี๋ยวพาลง สาวไทยบ้านงานนา ยานว่าสิพา ลาดลม อย่ามาตีแถลงลง เกี่ยวผ้าคือมา ย่อไก่ สาวบ้านนอกนา ประสาซื่อดอกอาย และอย่าอันมาตัวหัวใจให้หลง น้ำลองเอว คือตัวน้องให้ลงคำว่าอันเดยานเป็นตาคือตัวน้องให้ลงคำว่าอันเดยานเป็นตาคือหาทางที่อาจมัดเมียนให้หลงลงทำใจคือจังอายเว่าง่ายเอาเหลือหาข้าเพื่อหาเงินมาไกลโจโจวังอย่าสูนไก่เด้อพี่โจโจวังอย่าสูนไก่เด้อพี่อาการแบบนี้ละจักสิเอิญว่าจังใด อยากเอินอายว่าหลายใจ ได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคนแจกลายหล่นละสาสายอายแหว ถึงแต่สอนอ่อนแอ นั่นแม่เมื่อยามหลับตา เอินว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็บาตา เคยได้เจออันจังอยู่หลายครั้งแต่หานกล้า ว่า แอบไว้ใจผู้ใด มาเกี่ยวผ้าปากหวาน สานใจ แบบใดน้อใจของอายแบบใดน้อใจของอายคือลังทั้งเกี่ยวทั้งแหวหักตัวหรือว่าหักแท้ใดแน่จังแม่นจริงอย่าหลงส่วนกิ่งถ้าใจไม่มันอย่าตัวใจกระท่ามันไม่ใช่ อยากเอิญว่าคนหลายใจ เด้ อายเออ สวัสดีทีมงานออนซอนอีสานด้วยนะคะ เสียงคนเหลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายดวงใจยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน น่าสงสารน้องนี้ก็ทำไป เพื่อน้อยมากไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ บ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนเหลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตาเขาบ่ฮู้อีหยังกับพากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเข้าป่ามันแห้งไว้ที่ให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เมียเช่าอยู่ไหนขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เสียงคนเหลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเข้าป่ามันแห้งไว้ที่ให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนเหลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
สวดสวดครับพี่น้อง ประทับใจว่าพี่น้องประทับใจว่าครับ
อันนี้คางไหนนี่บ่อันนี้คางไหน
เซอร์ไพรส์พี่น้อง
ค่ะ
บ่ผมสิเบิ่งว่ามันแถวอามถือกันบ่ตอนนี้
ก่อนสิไปงานน้องก้อย มีหยังบอกกับพี่กับน้อง
ค่ะ
เชิญเลยครับ
วันนี้ก็
ตอนนี้ดังคางคุณอยู่บ่
อย่างที่เคยเว้าไว้อะค่ะบอสว่า
ถือกันบ่
สักวันเราต้องได้กลับมาร่วม งานหรือว่าได้มา อยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้น้องก้อยก็ได้กลับมาแล้วนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เอ็นดูนางเอกใหม่หน้าเก่าแน่เด้อค่ะ <laughs> ค่ะมื้อนี้ก็ดีใจหลายค่ะ เดี๋ยว เปิดวงวันที่ 31
31 สิงหาคมนี้
สิงหา
ตอนนี้เวทีเพื่อแล้วครับ
เรา
แสงสีเสียงกำลังออกแสงแล้วนะครับ
ได้เจอกันแน่นอนนะคะ วันที่ 31 สิงหาเต็มโชว์เต็มรูปแบบลำเลืองต่อก่อนนะคะบอส
แม่นครับ
แม่นค่ะ น้องก้อยกะ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเอ็นดูนางเอกน้อยๆแน่เด้อค่ะ
สวดสวดครับพี่น้องครับ เอาขอบคุณผู้จัดการพี่ต้องน้ำเนาะนะครับ
มีงานไปต่อมื้อนี้
ครับน้องก้อยสิเดินทางไปต่อหน้าเวทีตอนนี้สิเป็นของการแสดงถ่ายภาพยนตร์เนาะ
จ้ะ
ถ่ายภาพยนตร์ถ่ายอ้อ
งดใช้เสียงบนเวที
ขออนุญาตงดใช้เสียงจะน้อยนะครับ พี่น้องเบิ้งออกแสงเท่านั้นรถแห่เฮ้านะครับ แสงสีเสียงให้พี่น้องให้เจ้าภาพนะครับในเมืองทั้งนั้น โอ้มวนกรุ๊ปเลยเฮา
เอาขออนุญาตบนเวทีแห่งนี้พี่น้องที่อยู่ในงานและรอบนอกครับขออนุญาตเล่นแสงพี่เบนซ์เล่นแสงทั้งหมดเลย
อันเงียบๆเนี่ยคือถ่ายหนังเด้อพี่น้องเด้อเตรียมเข้าฉากน้ำกันถ่ายหนังครับ
ด้านหลังขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
ถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อนะครับ
ไม่บ่เดียวเบิดเลยบ่ โอ้ยเก่ง
มอนิเตอร์ค่ะ มอนิเตอร์